สวัสด
สวัสีดี
วันนี้ไปกินหมูกระทะกันมาตั้งแต่สี่โมงแล้ว
วิทย์ เพื่อนทุกคน
นี่แล้วก็ทุกคน
ไปกินที่ไหนอ่ะ
เนยนี่เนยอันนี้โยกดี อันนี้ผล
ป๊อปค่ะชื่อป๊อปนะคะ
ที่หมูกระทะที่เรากินกันไหนวะ
เอ้ย มาไม่มาเสียใจอ่ะ
รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
นี่คือหมูกระทะเร็วดูเร็วดูตรงนี้
เห็นปะมีโคตรเยอะเลย
กินจะหมดแล้ว
กินเยอะมาก
ดูดิ
นี่คือรอบที่สองแล้ว
ใช่ใช่
นะคะ
อิ่มมากเลย นี่ไง
ไม่น่าจะมาเห็นปะ
เออ
มาเร็วกินเร็ว
เออไม่
ไม่กูกินเพื่อ
ไปกินเถอะนะ
อร่อยอร่อยบาย
บาย
เราลืมพูดว่ากินวันสุดท้ายแล้วอะ
เออวันสุดท้ายแล้ว
วันนี้เท่าไหร่วัน
วันสุดท้ายของการเรียน
วันนี้มาหก
นี้เท่าไหร่
ม
วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้ที่สิบ
หก เรา
ใช่ใช
เก้า
จะเป็น
่
วันนี้ที่บอกวันที่ก่อนสิ
วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนกุมภา
มึงถ่ายใหม่ไหม
สองห้าห้าหก
จบมหกแล้ว
เราจะไปเป็นนิสิตนักศึกษาแล้วได้ปะ
อย่าลืมเจอกันนะเกษตรบางเขนบ๊ายบาย
เฮ้ยศิลปากร
ค่ะเกษตรค่ะ
เจอกันนะ
ธรรมศาสตร์นะ
เกษตรค่ะเกษตรบางเขน
ขอให้ติดทุกคนนะคะ บายบาย
บาย